คิดดีๆนะจะทำอะไรคิดเยอะๆแล้วมันจะมีอีตัวผู้หญิงอยู่สองคน เป็นหมอดูร่างทรง เอากูไปด่าทุกโพสต์ที่มันโพสต์ เขาเรียกอะไรนะ มี TikTok แล้วมันก็ใส่เป็นภาพอะแล้วก็ใส่ข้อความ ด่ากูทุกวัน ด่ากูฉ่ำมาก อีตัวผู้หญิงสองตัวนี้นะทั้งคู่เลย บอกว่าตัวเองรู้ธรรมะบอกว่าตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมแต่ด่ากูฉ่ำทุกวันปฏิบัติแบบใด ปฏิบัติแบบใดจ๊ะ นั่งด่าชาวบ้านฉ่ำมากด่ากูทุกวันด่ากูฉ่ำ กูมอบโล่ได้ไหม เฮ้ยหยิบถ้วยให้หน่อยสิใครอยู่ข้างบนอ่ะ แม่อยู่ไหมเออหยิบถึงหรือเปล่า เออเดี๋ยวหยิบให้อาจารย์หน่อย เดี๋ยวกูจะมอบรางวัลให้มึงนะ เอาสองอันเลยอันนอกจากต้องเอาเก้าอี้ปีนนะมันอยู่ชั้นบนสุดเลย อย่าเพิ่งไปไหนนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมอบโล่ให้มึงเดี๋ยวกูจะจัดงานมอบโล่ให้มึงเลยว่าด่าช่ำ ประกาศเกียรติคุณรางวัล ประกาศเกียรติคุณโล่รางวัลครั้งที่หนึ่งในนามกลุ่มคนตื่นธรรม ขอประกาศให้คนเกลียดชังคนตื่นธรรม เกียรติกลุ่มคนตื่นธรรม นี่โล่ครั้งที่หนึ่งนะขอประกาศคุณได้รับรางวัลสาขาการด่าชาวบ้านฉ่ำ สาขาการด่าชาวบ้านฉ่ำ อ่าเดี๋ยวกูมอบโล่ เอาไว้เดี๋ยวกูจัดงานให้นะแฟนมิตรมิตรรักแฟนเพลงเดี๋ยวกูเกณฑ์มาเองไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวกูจะให้เขาเนี่ยมาตบมือให้มึง โอ้ดีใจด้วยเลย รางวัลแห่งปีได้แล้วนี่ขอแสดงความยินดีด้วย กูขอมอบโล่ให้มึงอ่ะสองโล่เลยนี่ที่กูได้มากูยกให้มึงเลย Influ Award อะไรนะ Influencer Award สองพัน
สองพัน ยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่
ครับ
Influencer Award สาขาพุทธศาสนา โอ้ยอ่านไม่เห็นว่า ท็อป โอ้ยสีเหลืองไม่ช่างมันเนี่ยเกี่ยวกับด้านพุทธศาสนามึงก็เป็นคนที่พุทธศาสนาใช่ไหมกูมอบให้อ่ะมอบนะ อ่ะทุกคนตบมือ มอบให้อ่ะโล่ที่หนึ่งอันนี้ด้านพุทธศาสนาพุทธศาสนา อ่ะกูมอบให้มึงทำลายพุทธศาสนายอดเยี่ยมอ่ะประกาศเกียรติคุณ อันที่สอง ด่าชำด่าชำที่สองกูขอมอบโล่ให้มึงสาขาทำลายสังคมดีเด่นอ่ะมอบให้ไม่ได้ไม่ได้ทำลายสังคมไม่ได้เดี๋ยวจะไปว่าเขาเกินไปสาขาทำลายกลุ่มคนตื่นธรรมดีเด่นอ่ะ specific เจาะจงกลุ่มเข้ามาเนี่ยอ่ะกูมอบรางวัลให้ ครั้งที่หนึ่งอ่ะตบมือ ให้คนที่เกลียดกูทุกคนนะ กูให้
ให้คู่เลยครับอาจารย์
ให้คู่เลยกูเนี่ยได้มาสองโล่กูมอบให้มึง โล่อันหนึ่ง Star Award เลยดาช่ำแห่งปี ดาไม่มีดีกรีลดละลดเลิกดาแบบยี่สิบแปดดีกรีดาแบบเก้าสิบดีกรีด่าแบบเมาด่าแบบสาเสียเทเสียด่าแบบขาดสติด่าแบบขาดปัญญาด่าแบบคนเมาด่าแล้วอ้วกแตกอ้วกแตนนมจมนอนจมกองขี้กองเยี่ยว ด่าฉ่ำแห่งปีเมาในความด่าเมาในการด่ากูมอบให้หนึ่งโล่นี่ดาวเลยดาวเด่นเป็นสง่าเลยเห็นไหมนี่กูมอบเลย โล่ที่สองกูมอบให้อันแรกด่าฉ่ำแห่งปีนะอันที่สองโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกลุ่มคนตื่นธรรมแห่งปีครั้งที่หนึ่งกูมอบให้นี่เป็นเปลวไฟเลยเห็นไหมนี่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายสุมไฟในวัยดวงใจ เผาไฟเผาไหม้อยู่ในตัวเองเผาใจตัวเองเป็นกิเลสตัณหา โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกลุ่มคนตื่นธรรมสุดยอดแห่งปี รางวัลนี้กูตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่า เขาเรียกว่าอะไรดีโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทนี่สาขาสาขาได้รับรางวัลสาขาโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแห่งปี นี่เป็นเปลวไฟเลยเป็นเพลิง นี่เปลวเพลิง กูมอบให้เลย สองใบให้มึงคนเดียวพวกมึงอ่ะที่เกลียดกูนะมอบโล่ รับไปด้วยจ้า